วันนี้ก็ มาอันนี้นะคะ แม่เขาบอกว่าดันที่นาตรงนี้ อันนี้คือดันข้างบนนะคะวัน ก่อนนู้นเราดันข้างล่างค่ะ เมื่อ ปีที่แล้วเราดันข้างล่าง อันนี้เราก็จะดันข้างบนนะคะ อันนี้คือข้างบน อันนี้แม่เขาบอกว่าจะเก็บน้ำ ตอนนั้นดันข้างล่างตรงนี้ไปแล้ว เมื่อปีที่แล้ว อืม อันนี้เราก็ดันไว้ รอช่วงรอแค่หน้าฝนนะคะ นี่คือหน้าฝนยังไม่มา โอ้ยอันนี้ดงกล้วย <laughs> อยู่ใกล้ๆดงกล้วย เนี่ยค่ะ อยู่ใกล้ๆดงกล้วยเลย นั่งอยู่ อืม นี่แม่เขาก็หว่านปุ๋ยคอกนะคะ เผื่อเอาไว้ ช่วงหน้าฝนค่ะ เอาไว้ทำนา นาปี นาข้าวหอมมะลิ อันนี้ ช่วงนี้ก็ทำนาปังไปก่อน อันนี้ก็จะเป็น รอไว้อันนี้ ไว้ทำนาปี ปุ๋ย ข้างบนไม่ค่อยมีปุ๋ยเท่าไหร่ แดดร้อนมากเลยค่ะ นี่ก็ช่วงบ่ายแล้ว อันนี้ฝั่งตรงนี้ เขาฉีดยาแล้วนะคะเนี่ย ยาฆ่าหญ้าฉีดไปแล้วข้างล่างฝั่งนี้ อันนี้ฝั่งของเรา นี่ที่คันนา ตอนเช้าเราก็อยู่กระท่อมตรงนู้น กลางวันเราก็จะมาตรงนี้ค่ะ นี่ดันตั้งแต่สายๆแล้วค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ นี่ก็บ่ายกว่าแล้ว ก็เริ่มดันอีกฝั่งแล้วนะคะ ฝั่งนู้นดันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวฝั่งนี้ อันนี้แห้งไปหน่อยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีน้ำข้างบน ยิ่งหน้าร้อนยิ่งแห้งค่ะ ช่วงนี้ ฝุ่นเต็มเลยค่ะ อันนี้ มาบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนค่ะตอนนี้ ดู มัน เยอะมาก อันนี้ มันสำปะหลัง อันนี้มัน ญี่ปุ่น นี่ นี่ไก่ ปลูกไว้เต็มเลยค่ะเนี่ย ต้นมะม่วง วันนี้มากินข้าวนะคะ อืมเห็นไหม น้ำพลังน้อย น้ำพลังน้อยพลังน้อยทดแทน มันก็เล่าไก่ค่ะ พอมีกระท่อมเป็นของตัวเองก็ไม่ค่อยจะมากัน ไข่มดแดงรังมดแดงนี่ค่ะข้างบน แม่กระเทาะไข่มดแดงไหมล่ะ มีแต่มีแต่รังไม่มีไม่มีไข่ นี่พริก อันนี้ก็จะใช้สปริงเกอร์รดนะคะไม่ได้รดแบบ ตักรด เมฆกับแม่ นี่ก็อาหารกลางวันของเรานะคะ นี่ มาม่าค่ะ มาม่าชิม มาม่าแห้ง มันก็มีน้อง ให้กำลังใจใช่ไหม อันนั้นก็แม่เขา นี่ก็ลิง ค่ะทานข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็จะกลับไปที่ของเรากระท่อมน้อย ตรงนู้น นี่ ก็แดดเปรี้ยงแล้วนะคะบ๊ายบาย ต้นไม้ก็กลายเป็นต้นหัวโกนไปแล้วค่ะใบหมดแล้ว แล้วก็จะเดินตามคุณแม่ไป อันนี้ปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยคอกอันนี้ปุ๋ยคอก ดูมันเขาสิค่ะเยอะไหม ทำเยอะมาก นี่พี่แกก็จะเอาไปขายด้วย ลูกค้าสั่งด้วย นะคะ เห็นไหม นี่ค่ะดันที่ไว้เรียบร้อยแล้ว ขี่รถรถสามารถขี่เข้ามาได้เลยนะคะเนี่ย อันนี้แม่เขาทำมาเก็บน้ำ นี่ นี่ก็แดดร้อนนะหลบนะก็เขาทำ วันเดียวเสร็จนะคะ ดันดินนะคะ ฝั่งนี้ที่เขาดันไว้ เขาดันเสร็จเมื่อวานนะคะ นี่เราก็จะมานั่งพักตรงนี้ หลังจากมาจากบ้านหลังนอนจริงๆต้องอยู่ในกระท่อมนะแต่ มาดู ตรงนี้มันจะเย็นกว่า เพราะว่า มีร่ม ยางนี่เห็นไหมร่มต้นยางพวกนี้บังแดดเรา ลมก็จะพัดประมาณนี้ ว้าวหญ้ารกเต็มเลย จะนั่งตรงนี้ ลมเย็นๆนั่งพักค่ะ แม่เขาก็ขุดข่าไปนะคะ ทำหลุมข่าไว้ พาไปดู แม่เขาก็ขุดข่าไป เราก็นั่งพักนะคะ นี่แม่เขาปลูกข่านะคะเนี่ย เรียงเป็นแถวเลย ข่าไปต้มน้ำพริกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือขุดหลุมไปแล้ว ข่าลงหลุม แต่มันไม่พอ
ขุดไว้นานต้นตายหมดเลย
มันจะขึ้นเยอะไหมคะ
ขึ้นเนาะเดี๋ยวมันแตกก็ขึ้นหน่อย
ต้นค่ะ นี่ที่สับออกอีกอะเพราะว่าหลุมมันเยอะไงคะ ขุดหลุมไปเยอะ แต่มันไม่พอค่ะ ต้นข่าไม่พอ นี่คือบรรยากาศช่วงบ่ายสองสิบห้านะคะ แดดร้อน ลมไม่ค่อยมีค่ะ เอื่อยๆนี่ ร้อนจริง ร้อนจัง ร้อนฝุดๆอืม บรรยากาศร้อนมาก นี่ค่ะค่ะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ปลูกเป็นแถวเรียงมาเลย นี่ก็แค่นี้นะคะนี่ แล้วก็จะจบด้วยคลิปนี้นะคะ กับบรรยากาศประมาณนี้ แดดร้อนๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ